อาการข้างเคียงที่เกิดจากยาฉีดคุมกำเนิดชนิด สาม เดือนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้เกี่ยวกับน้องสาวของคุณทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่นัจจี้ไว้ค่ะ ยาฉีดคุมกำเนิดชนิด สาม เดือนนะคะ เป็นฮอร์โมนเดี่ยวกลุ่มโปรเจสตินค่ะ อาการข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นนะคะ ข้อแรกเลยคือความผิดปกติของประจำเดือนค่ะ คุณอาจจะมีประจำเดือนมามาก ประจำเดือนมานาน มีประจำเดือนมากกว่า หนึ่ง ครั้งใน หนึ่ง เดือนนะคะ หรือเกิดภาวะประจำเดือนกระปริบกระปอย ก็คือมีประจำเดือนมาน้อยนะ มาบ้างหยุดบ้าง หรือบางคนนะคะ ก็จะเกิดภาวะกระปริบกระปอยทั้งเดือนได้เลยมักจะเกิดขึ้นในเข็มแรกที่เพิ่งเริ่มฉีดนะคะ เมื่อคุณฉีดไปเป็นเข็มที่สองแล้วเนี่ย ภาวะประจำเดือนกระปริบกระปอยก็จะเริ่มดีขึ้นค่ะ และส่วนใหญ่ก็จะไม่มีประจำเดือน โดยพบว่านะคะ ถ้าคุณฉีดยาคุมครบ หนึ่ง ปี กว่าครึ่งหนึ่งของคนที่ฉีดจะไม่มีประจำเดือนค่ะ และถ้าเกิดฉีดต่อเนื่องถึง สาม ปีนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ฉีดก็จะไม่มีประจำเดือนตลอดเวลาที่คุณฉีดเลยค่ะปัญหาที่สองค่ะ คือน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้จะเพิ่มมากเพิ่มน้อยขึ้นอยู่กับการตอบสนองของแต่ละบุคคลต่อฮอร์โมนของยาฉีดค่ะ ข้อสามค่ะ ภาวะกระดูกบาง เนื่องจากฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนที่มาจากตัวยาฉีดนะคะ จะไปยับยั้งการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนจากรังไข่ค่ะ ทำให้ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายเรานะคะ ลดลง มีผลทำให้ความหนาแน่นของมวลกระดูกเนี่ยลดลง มันก็เลยทำให้กระดูกบางได้ แต่เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์แค่ชั่วคราวนะคะ ถ้าคุณหยุดฉีดยาคุมแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะกลับคืนสู่สภาวะปกติ โดยมวลกระดูกก็จะหนาแน่นได้เท่าเดิมนะคะ โดยไม่เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดภาวะกระดูกพรุนในอนาคตนะ จึงไม่แนะนำให้ฉีดยาคุมกำเนิดชนิด สาม เดือน ในเด็กที่ยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะคะ หรือคนที่มีอายุมากเข้าสู่วัยทองค่ะ ข้อสี่ค่ะ กลับไปมีภาวะการเจริญพันธุ์ที่ปกติได้ช้า หลังจากหยุดยาฉีดคุมกำเนิดชนิด สาม เดือน แปลเป็นไทยง่ายๆ คือกลับไปท้องได้ช้ากว่าวิธีการอื่นๆค่ะ ซึ่งเข้าใจง่ายไปกว่านั้นก็คือวิธีการฉีดคุมกำเนิดชนิด สาม เดือนนะคะ มันจะกดการตกไข่มากกว่าวิธีการอื่น ฉะนั้นเนี่ยไข่คุณจะกลับไปตกช้าหลังจากหยุดฉีด มันก็เลยทำให้คุณท้องช้ากว่าวิธีการอื่นๆค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ หยุดฉีดไปแล้วอย่างน้อยนะ สิบแปด เดือนน่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะตั้งท้อง ใช้เวลา หกถึงแปด เดือนกว่าไข่จะกลับมาเป็นปกติ มีเมนปกติค่ะ ฉะนั้นนะ ถ้าจะตัดสินใจฉีดคิดดีๆนะคะ อาจจะใช้เวลานานกว่าจะท้องใหม่